สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งเดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่ปุกครับแม่ปุกฝันแม่นเนาะครับเนาะฝันว่าได้ขับรถกระบะยกล้อครับ FC ขับรถกระบะยกล้อหน้า2ล้อเลยครับเนาะ เพิ่นว่าทะเบียนเนี่ยมันมี4ตัวเด้อครับเห็นทะเบียนตัวแดงจึงคืงต้องให้ FC เอาไปตัดเลนเอาครับ FC พุ่นนั่งอยู่ทางพุ่นครับ FC เดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์แม่ปุกของเฮาเนาะครับเนาะจะๆจังๆงวดนี่เพิ่นว่าครับ เลขสิเป็นตัวใดทะเบียนรถครับ FC
สวัสดีครับแม่ปุ๊กสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับแม่ปุ๊ก
ครับ
ะแม่ปุ๊กสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นคนหนึ่งฝันแม่นครับ ผมตั้งแต่ต้นปีมาเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
แต่ว่ากลับมาพลาดโยกผมครับผมงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุดไปเนาะแต่ว่ากลับมาแน่ครับ อาจจะหลุด
ก็ถูกแต่ศูนย์เนาะ <chuckles>
งวดสองงวดมันก็อาจจะกลับมาก็ได้ครับผมเพราะว่า
ครับ
<coughs> ตามจริงตั้งแต่ปีใหม่มานี่แม่ปุ๊กว่าแม่นเข้าประมาณ4หรือ5งวด
ครับ
ถึงว่ามาพลาดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะบ่าวแอมเนาะพลาดไปแล้วมันก็อาจจะกลับมางวดนี้ก็ได้
ครับตามต่อ กลับมาได้ครับ
เอาครับผมเลยมาติดตามให้ไปฝากพี่ตอนน้องครับผมเดี๋ยวไปฟัง เรื่องเล่าวจากแม่ปุกเนาะว่าได้ถามกันอยู่ครับว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับหยัง ฝันว่าจังไดแม่ปุก
ฝันได้สองมื้อแล้วล่ะ
ฝันได้สองมื้อแล้ว
จ้ะฝันว่าเจ้าของหั้นขี่รถปิกอัปบ่เป็นดอกหั้นได้ขับรถปิกอัป
ครับ
โอ้
ครับ
ฝันว่ามีคนเอารถมาจอดไว้ว่าซั้นขี่แม้ว่าซั้นขี่ไปโลดเขาว่า
ครับ
ป้ายแดงหรือป้ายขาว
ป้ายธรรมดานี่ล่ะป้ายขาวนี่ล่ะ
เออ
ครับ
ขี่รถเขารถใหญ่ก็ยกล้อเป็นก็ยังว่า
โอ้
โอ้จนได้ยกล้อเพิ่นบ่
ครับ
ว่าเจ้าของหั้นของมอเตอร์ไซค์อิหยังเป็นเบิดหั้นน่ะรถใหญ่หั้นบ่เป็น
ครับ
อืมครับผม
ขี่รถก็ยกล้อให้เขาเบิ่งว่าเจ้าของขี่เป็นคงอยากได้รถเขาเด้
โซ่
ครับ
โชว์เลยยังว่าจักไปเหยียบท่าใดยกล้อเลยยังว่ารถปิกอัปเขาเจ้านั่น
เออ
ป้ายทะเบียนนั่น9921
9921
9921
แม่นยกล้อเลยรึมันสิรถบ่
9921ครับผม
สี่โตเบิ่งป้ายทะเบียนโอ๊ยคันนี้ล่ะว่าซั้นเขาว่าอั่นขี่ได้เอาไปเลยเขาว่าน่ะ
อ๋อ
อุ้ยดีใจตื่นขึ้นมายังอั่นดีใจอยู่
ยังดีใจห่มๆอยู่
โอ๊ย
ว่าเจ้าของยกล้อได้ขี่ได้แล้ว
แม่น ขี่เก่งนะแบบว่าไผขี่ได้เขาสิให้เจ้าของก็อยากเลิศเนาะยกล้อให้เขาเบิ่งเลยว่าซั้นซะ
<coughs> ครับ ถ้าตัดนี่ตัดให้จังได๋แม่ปุกมันมีเลข4ตัวนี่ถ้าตัดสิตัดลักษณะใด
ตัด 91 92จั่งซั้นบ่เพราะว่า99นี่บ่ต้องตัดอยู่แล้ว
ครับ
โอ้คันตัดก็สิตัดเป็น9192หรือว่า991 992จังซี่บ่ถ้า 3ตัว
แม่น
อ๋อ
921ก็สวยนะครับ
991นี่ก็คือเลยเพราะว่าเลขเนาะ
ครับ
หั้นล่ะตัดเอานำหั้นล่ะเพราะว่า
ตัดเอาครับ
แต่ว่าได้ยกล้อพู้นได้ล่ะสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้
ยกล้อ
ครับ
หมายความว่าจังไดบ่แอม
มาพี่ก่อนครับ
ฮะหมายความว่าจังไดคำว่ายกล้อ
ยกล้อ มันสิขึ้นสูงตินี่ครับ
มันสิขึ้นสูงบ่
ครับ มันสิขึ้นสูงเลย
มันก็ต้องสามตัวแล้วต้องตัดให้มันได้สามตัวละสั่นคันมันอยู่ยกล้อขึ้น มันก็สิอยู่ทั้งบนเนาะ
ครับ
เบรกบนมันก็ต้องสามตัว
ขี่รถปิกอัพยกล้อว่าซั้น
ครับ
แต่ว่าอายุแม่นี่50
รถปิกอัพ
ครับ 50
ยกล้อ9921
เขาก็ให้เลยเด้อรถน่ะรถน่ะคันสีเขียว
เขาก็ให้อีหลี
โอ้ครับผมให้เลย
แม่น แต่ว่ารถน่ะคันสีเขียวเจ้าบ่มักดอกสีมันนั่น
ครับ
แต่ว่าเขาว่าไผขี่ได้เอาโลดว่าซั้น
บ่มักก็สิเอาตัวแล้วเขาให้ฟรีเนาะ
ก็เอาตั่วเขาให้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ยกล้อเลยบาดเขาก็ว่าเอาไปโลดบาดให้เขาให้เอามาแท้ๆขี่บ่เป็นบัดนี้
เอา
<laughs> จักว่าจักฝันแนวใดจังว่าแต่ว่าเขา
บ่ ไปขับอยู่ไสนี่
บ่รู้ว่าขับอยู่ไสแต่ว่าเขาให้เอารถมาให้โลดนะเขา
มันเป็นในหมู่บ้านเฮานี่บ่หรือเป็นในโชว์รูมจังซี่นี่
แต่ว่าในสถานที่ก็สินำบ้านจั่งซี้ล่ะหั้นจัก
อ๋
ครับ
บ้านใดบ่แม่นบ้านเจ้าของดอก
อ อ๋
อืมครับผม
ในความฝันก็สินำบ้านนำหยัง
อ
ครับ
นี่ล่ะ
อ๋อ
เขามาแจกรถนั่นนะไผขี่ได้เอาไปโลดนั่นนะ
ไผขี่ได้เขาสิให้เลยคันนี้อ๋อ
ให้เลย ก็ไปนำเขาก็เจ้าของก็ขับเป็นอยู่ตั่วเพิ่นว่าในความฝันคิดว่า
เออ
ครับ
ยกล้อโซ่เลย
ยกล้อโชว์เลยเขาก็เลยว่าเอาไปเลยเขาว่าบาด
ยกล้อหน้าหรือล้อหลัง
ล้อหน้า
ล้อหน้า
รอหน้า
ทางหน้า
ล้อหน้ามันก็ต้องเป็นโอ้ย 992จังซี่บ่991อีหลีบ่ฮะ
ทางหน้า
6996ก็ได้เดะครับ
อ๋อ
หมุนขึ้นนำจักหน่อยเนาะ
มันต้องตัดสามตัวได้มันยกขึ้น
งามเดะครับ ครับตัด 3ตัว
ยก
สูงมันต้องเป็นเลข
ยก
อืม
บน
ยก
ยกต้องเป็นเลขบนยกทางหน้าซ้ำเนาะ
ครับ
พอเที่ยงก็เว้าไปซั่นเด้อครับผมท่านผู้ชม เอาตามแม่ปุกเพิ่นตัดให้นั่นล่ะ
ก็บ่เคยฝันจักเทื่อแต่ว่ารถคันนั้นเขาให้
ค่ะ
อืม
บาดสิขี่มาเรือนน่ะขี่บ่เป็นบัดนี้
ครับ
อ้าว
อ๋อ
<laughs> รู้เมื่อขึ้นมาโอ๊ยรถก็สีบ่มักดอกว่า แต่ว่าได้เขาให้ก็เลยเอา
ครับ
ค่ะ
9921ทะเบียนรถครับผม
แม่นทะเบียนรถ9921มาเบิ่งทะเบียนรถตัวเจ้าของขี่นั่น
ถ้าตัดคันแม่นปุกตัดก็สิตัดเป็น9192จังซี่บ่
แม่นคันตัดก็จั่งซั้นล่ะ21หั้นมันกับ99มันตายตัวอยู่แล้วเนาะ
ครับ อืม ครับ
9192แล้วก็9921
ครับ
ถ้าตัด9921 9192อ่ะ
ครับผม
ก็สิประมาณนี้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
แต่ว่ายกทั้งหน้ามันน่าจะเป็นเลขสูงนั่นแหล้วเลขข้างบน
ครับ
หรือจังไหนล่ะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเอง
จักแล้วแต่ ก็บ่เคยฝันจักเทื่อ
ถามหยังอีกบ่าวแอม
2ตัวก็ แต่ส่วนตัวบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มัก921นะครับ
921บ่
ครับถ้าส่วนตัวมันเป็นเลขที่สวยงาม
เออมันเป็นเออ
<chuckles> ครับแต่ในส่วนตัวเด้อนี่ครับ
ก็แล้วแต่ไผชื่นชอบ
921 เราก็ตัดทางหลังเอาเนาะ
ครับ
ก็แล้วแต่ไผสิชื่นชอบครับผมตัดเอาหรือว่ามันยกล้อหน้าได้ตัดทางหน้าออกบ่
ครับ ครับ
ตัดเลขเก้าตัวหนึงออก
ครับ
เออให้มันเหลือ
เลยเป็น 921
ตัดเลขเก้าตัวหนึ่งออก
921เนาะ <laughs> ก็งามอยู่เดะเนาะ
ครับ <chuckles> งามงามงามครับ
ก็บ่ว่ากันครับผมมันเป็นความชื่นชอบแต่ละคนเนาะตัวเลขมีให้อยู่ครับแต่ว่าตัดเอาเองครับผม
มี4 ตัวเนาะ
คันแม่ปุกเพิ่นตัดเพิ่นจะตัดเป็น9291 99แล้วก็21ครับผมอ่ะพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะ
ครับผมอาถือหน่อยครับคุณแม่ ให้ FC เพิ่นแคปไว้ครับ9921ครับตัดเล่นเนาะครับเนาะงวดวันที่1มิถุนายนพศ2568กับแม่ปุกของเฮาครับ FC แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ครับ FC มื้อนี้ครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ